เจ็ดที่นั่งเข้ามาใหม่นะครับ Honda CR-V คันนี้นะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์เบนซินสีดำนะครับรถเข้ามาสักแป๊บหนึ่งละผมลืมรีวิวแยกนะคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ เดิมแท้โรงงานรถปี สิบเก้าจดยี่สิบ นะครับ ตัวรถเป็นสีดำเรามี สาม คันนะ สีขาว สอง สีดำหนึ่งนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คันนี้ราคา แปดร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ แต่ทีเด็ดอยู่ตรงไหนรู้ปะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ครบ ครบมากคู่มือนะ book service นะครับ รถอุดรทะเบียนอุดรนะรถคันนี้เป็นผู้หญิงใช้นะ เป็นผู้หญิงใช้นะครับแล้วดูการเข้าศูนย์ของเขา ตอนนี้รถเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโล นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยรถนะ ตรวจสอบประวัติรับประกันโครงสร้างนะครับ ต้องคันนี้นะครับ ต้องที่บริษัททอโต้เลยนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับ เจ็ด ที่นั่ง ตัวท็อปสุด เครื่องยนต์เบนซินคันนี้ใครสนใจนะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยจัดเลยคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่ผมในทอโต้นะครับ เพราะวันนี้จัดผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้ถ่ายคันนี้ นะ เพราะอีกสองคันผมถ่ายไปแล้วสีขาว แล้วผมลืมคันนี้นะ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ชมสักหน่อยนะครับ กับตัวรถครอบครัวนะครับ เป็น เอส ยู วี crossover นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง นะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเครื่องยนต์เบนซินเหมือนเดิมนะครับ เป็น สองจุดสี่ อี แอล นะครับ เอ ดับเบิลยู ดี All Wheel Drive นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่ง นะ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีดำนะเดี๋ยวทะเบียนไออุตรดิตถ์ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวรถคันนี้เป็นสีดำแท้เดิมโรงงานนะครับ รถซื้อเข้ามาไม่มีเก็บงานเลย ตัวนี้ได้เป็นรุ่นที่เป็น เจ็ด ที่นั่งด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ต้องการรถ เอส ยู วี ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ คันนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ จริงๆผมก็จะแนะนำมากกว่าตัวดีเซล นะ คือเข้าใจว่าดีเซลตัวราคาอัตราสิ้นเปลือง น้ำมันอ่ะมันถูกกว่า นะครับ แต่ว่าก็ด้วยเทคโนโลยีนะครับที่มันยังไม่ได้เต็มร้อยมากๆ เขาก็เลยต้องยกเลิกลายผลิตออกไป นะครับ Honda ก็เลยมีเป็นตัว CR-V เครื่องยนต์เบนซินคันนี้นะครับ นะโฉมนี้เป็น สองจุดสี่ อี แอล นะครับ สีดำสวยๆนะครับ นะเดี๋ยวทะเบียนเราเปลี่ยนให้นะ ใครที่ต้องการตัวรถ CR-V สีดำก็ชมคลิปนี้ได้เลย นะครับแล้วระบบส่องสว่างด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นไฟ Full แอล อี ดี Full แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ จะเห็นได้เลยว่าตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยจะไม่มีตัวหลอดเห็นไหมครับ นะมันจะมองไม่เห็นเลยว่าหลอดอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ให้เรียบร้อย ชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยชิดเลย นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ด้านล่างพร้อมตัดกับโครเมียมนะครับ ตัวกระจังด้านบนน่ะจะเป็นโครเมียมนะครับ ส่วนกระจังด้านล่างนะครับ จะเป็นสีดำ gloss high black นะครับ ที่เป็น สองเส้นคู่กันแบบนี้ นะครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานหมดนะครับ คันนี้รถ standard ผมบอกเลยว่ารถสวยมาก รถสวยมาก นะคือโดยส่วนตัว ผมว่าชอบเลย น่าใช้งาน เพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวรถนะครับมันไม่ได้หนักมากจนถึงแบบ Fortuner นะครับน้ำหนักตัวรถไม่ได้หนักมากแล้วเวลาขับขี่เนี่ยจะรู้สึกถึงความเบาของพวงมาลัยและคันเร่งทุกอย่างคือเบาหมด นะครับแต่รถคันนี้นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะ นะข้างในกว้างกว้างมากและโปร่งนั่งสบาย นะครับนะตัวนี้ได้เป็นดิสสี่ล้อนะครับล้อแม็กก็เป็น เป็นก้านแบบ two-tone แบบนี้นะครับรถสวยๆนะเดี๋ยวยางเราเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวยางเราเปลี่ยนให้นะเป็นยางติดรถมานะปี สิบเก้าจดยี่สิบ ได้ยางปี ยี่สิบ นะครับนะคิ้วล้อเป็นสีดำด้านตัวรถเป็นสีดำนะครับตัวกระจกมองข้างก็เป็นตัว ปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี Slim นะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบ เม็ดเล็กๆอยู่ตรงนี้เม็ดเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้ และคันนี้ยังมีตัว Honda Lane Watch มาให้นะครับก็คือตัวกล้องตรงนี้ นะครับเอาไว้ดูตอนมุมอับสายตาถึงไม่มี blind spot ก็จริงแต่ว่ามีกล้อง นะมันก็สะดวก นะสะดวกไม่เหมือนกันแล้วกันแต่จริงๆผมว่ามีกล้องอ่ะมันดูโอเคกว่า นะครับมันเห็นด้วยคือเราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งที่จะดูกล้องนะเราสามารถกดตรงปลายไฟเลี้ยวได้นะครับภาพ ที่กล้องมันก็จะไปขึ้นที่จอตรงกลางหน้ารถ นะครับก็ปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็แผงประตู นะครับตัว CR-V เนี่ยจะเป็นโป่งแบบสีดำด้านตัดโครเมียม นะครับตรงนี้ นะครับเป็นสีดำด้านตัดโครเมียมนะครับแล้วดูสีตัวรถนะครับเงาไหม เงาแวบเลยนะคันนี้สีดำ นะครับได้ดิสสี่ล้อนะครับก็ รถใหม่ๆสวยๆรอคุณอยู่นะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะครับผมชอบตรงไหนรู้ปะคุณดูดีไซน์กระจกนะ สามช่องเหมือนปาเจโร่ไหม เหมือนปาเจโร่เปรียบ นะครับกระจกช่องนี้บานใหญ่นะครับมันทำให้ ภายในห้องโดยสารตอนที่สามอ่ะโปร่ง นะแล้วดูไม่อึดอัด ปกติคือผมแทบพูดได้เลยนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ จะนั่งกันเต็มเจ็ดคนนะไม่ว่าจะเป็น Fortuner Pajero มิว เอ็กซ์ ไม่มีใครอยากนั่งแถวสามหรอกครับ นะหลายท่านก็รู้เลยว่าเออมันแคบมันอึดอัด นะครับเพราะว่าคันนี้เขาก็ไปเพิ่มตัวมิติตรงกระจกเข้ามานะครับมันก็เลยทำให้เอาโอเคนั่งได้นะครับถ้าแนะนำก็ควรจะเป็นเด็ก นะแล้วก็คาดบงคาด belt อะไรที่ให้เรียบร้อย นะครับคันนี้มันจะเป็นช่วงล่างคนละแบบกับตัว พี พี วี นะสำหรับตัว เอส ยู วี นะครับมันจะเป็นช่วงล่างแบบเป็นปีกนกนะครับมันจะแบบนิ่ม นิ่มมากนะครับโลโก้ด้านหลังอยู่ครบเนาะ CR-V แล้วก็ AWD i-VTEC นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะโลโก้เดิมๆไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มีแค่ไฟถอย ที่เป็นหลอดไส้อันนี้เป็น แอล อี ดี หมดเลย ใหญ่มากเห็นแต่ไกลแน่นอนนะครับหลังคงหลังคาเดิมหมด นะเดิมหมดเสาวิทยุแบบครีบฉลามไฟบงไฟเบรกมีให้ นะครับแล้วก็สำหรับคันนี้นะคันนี้จะติดเซ็นเซอร์มาให้สองจุด มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับแล้วผมให้ดูช่วงล่างนิดนึง นะให้ดูช่วงล่างนิดนึง นี่ มันจะเป็นคานแบบนี้ มันเป็นปีกนกเห็นไหมตัวตรงกลางตรงนั้นมันเป็นเพลาขับ มันเป็นเพลาขับล้อหลัง นะครับตัวนี้มันเป็น all wheel drive นะครับมันจะมีเพลาขับหน้าหลังมันจะปกติรถขับหน้าแต่ CRV เท่านั้นนะช่วงล่างที่มันจะมีเพลาขับต่อมาแพด้านหลัง นะครับแล้วช่วงล่างซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นปีกนกหมดเลย มันจะเป็นปีกนกหมดเลย มันทำให้รถอะนิ่ม นุ่ม นะขับง่ายนะไม่กระด้างนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของ CRV นะครับเราเดี๋ยวดูโครงสร้างกันนิดนึง นะครับดูนะฝาท้ายนะครับไม่มีขยับนะน็อตสองตัว บ่งบอกให้ถึงว่าตัวเนี้ยไม่เคยแกะซ่อมไม่เคยแกะตั้ง นะครับแล้วก็หลังคา นะครับหลังคาเนี่ย นะเห็นได้เลยนะครับพวก รอยพับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่าง นะครับเดิมครบหมด นะครับแล้วภายในตัวนี้เราพับเบาะลงไว้ นะครับเราจะให้ดูความกว้างเนาะของตัว detail ข้างในมัน นะครับถึงเบาะแถวสามอ่ะจะใช้งานน้อยนะแต่เขาก็ยังใส่ตัวรายละเอียดมาให้ มีพวกที่วางแก้วน้ำที่เท้าแขนมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ นะคือเบาะแถวสอง มันสไลด์ได้ขึ้นลงหน้าหลังเบาะแถวสามปรับพนักพิงได้นะครับสองระดับ นะครับเนี่ยดูนะอันนี้คือถ้าเราพับเบาะลงหมดนะถ้าเดินทางคนเดียวสองคนแล้วอยากไป ขนของเยอะๆหรือว่าแบบอยากนอนในรถอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ใน CRV นะครับมันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับ นะตัวรถนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็เรามีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้หนึ่งปี นะครับดูหัวน็อตนะสองฝั่ง เมื่อกี้ฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวานะครับไม่มีขยับแบบนี้ นะครับอันนี้คือ Honda CRV ของเรา นะครับรถสวยๆเดิมๆ standard แบบนี้ นะครับฝาท้ายไฟฟ้าปิดง่ายเปิดง่ายนะครับสะดวกสบาย นะสำหรับใครที่ต้องการตัวรถแบบ มันทำให้สุขภาพเราดีอะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า นะมันขึ้นลงสบายมากสำหรับ CRV นะไม่ลำบาก นะ ถ้าใครไม่ชอบลายไม้ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะปรับเปลี่ยนได้พวกลายไม้ตรงนี้ นะแต่โดยส่วนตัวผมผมไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับแต่ผมก็ไม่ชอบแหละมันดูแก่ นะมันเป็นแล้วมันเป็นไม้แบบเหมือนไม้จริงๆเลยนะ มันเหมือนไม้ขัดแลกเกอร์ แต่จริงๆวัสดุคือพลาสติก นะครับเป็นแบบนี้มี tweeter มีลำโพงกลางให้เรียบร้อย นะครับแล้วดูโครงสร้างตัวรถนะครับ นะเป็นไง รอยคีบนะของโรงงานอยู่ครบ นะครับเม็ดอาร์คเดิมครบหมด นะครับตัวนี้คือ Honda CRV นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเจ็ดที่นั่งราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคันสีดำคันนี้ นะครับแปดสามเก้า นะครับ นะรถต้องบอกว่าน่าใช้งานจริงๆ นะครับน่าใช้งานจริงๆโอ้โหเดี๋ยวผมต้องขยับเบาะ เดี๋ยวไปดึงฝั่งนู้น นะครับ จะให้ดูหนังของเบาะ นะครับว่ามันไม่มีฉีกขาดเลยนะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างประมาณหนึ่งแล้วก็ตัวเบาะตรงเนี้ย ดีไซน์เขาดีนะ เห็นไหมว่ามันไม่ได้เรียบไปทีเดียว มันมีรองตรงช่วงเอวเราเนี่ย เวลาเรานั่งเนี่ยมันจะสบาย และแอร์นะผมบอกเลยว่ามีทั้งข้างหน้ามีทั้งตรงกลาง นะครับแล้วก็มี ด้านหลังอีก มีตรงนี้สี่ช่อง มีตรงกลางสองช่องมีด้านหน้าอีกสี่ช่อง นะครับเย็นมาก เย็นมากแล้วกุญแจเนี่ยเป็นระบบ smart keyless นะครับเรามีให้สองดอกนะครับส่วนประตูที่ใช้ keyless จะได้สองฝั่งฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วยนะครับได้ทั้งคู่เลย นะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับวันนี้ปรับหกทิศทางเบาะคนขับปรับแปดทิศทางมีดันหลังให้เรียบร้อย นะครับโครงสร้างตัวรถไม่ต้องห่วงนะครับเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ถูกใจนะหรือว่าตรวจสอบเจอประวัตินู่นนี่นั่นไม่สวยหรูนะครับเรายินดีซื้อคืนครับผม นะครับแต่ผมบอกเลยว่าการันตีแน่นอนนะครับกับตัวโครงสร้างตัวรถ นะครับรถทุกคันนะครับเราซื้อเกรดแบบพรีเมียมมานะครับคือซื้อรถมา ไม่ต้องเก็บสี ไม่ต้องเก็บงานเบาะไม่ต้องทำทุกอย่างสวยหมดนะครับก็ให้ดูเดี๋ยวตามภาพเลย ดูนะครับ อันนี้คือรถเดิมที่เราซื้อเข้ามานะครับเราก็สปานู่นนี่นั่นมานะครับก็เรียบร้อยแล้วคันนี้คือทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ นะครับ นะเพราะว่าผมอะ มา แอบดูไปครั้งหนึ่ง คู่มือ book service ครบนะ นะครับรถอ่าอุดร นะครับนะเป็นรถของคุณผู้หญิง นะ นะครับ แล้วดูการใช้งานเข้าศูนย์ นะ คือคันนี้ตอนนี้รถเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้รถเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันคุณแล้วดู book service ครับ ครบ ครบเลย ครบจริง ครบมากๆคันนี้นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันเนาะสำหรับใครที่สนใจตัว เอส ยู วี นะครับก็ให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะครับรถอาจจะมีฝุ่นบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่าบริษัทเรามันติดถนนใหญ่นะครับมันก็อาจจะมีฝุ่นปลิวมานู่นนี่นั่นเข้ามาบ้าง นะครับแต่ผมให้ดูฝั่งคนขับ นะครับไมล์หนึ่งสี่หนึ่งแล้วดูนะ สวยขนาดนี้ครับ สวยมาก นะประตงประตูเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ครบหมดนะครับพวกรอยเชื่อมรอยต่อ นะครับกระจกนะเป็นอัตโนมัติทั้งสี่บาน เป็นออโต้สี่บาน นะครับ central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีให้ นะครับมีลำโพง tweeter มีให้แล้วก็ปุ่ม push start นะครับเปิดปิดฝาท้ายนะครับ traction control นะครับตัวนี้เป็น lane watch นะครับ ตัวนี้เป็น Lane Watch นะครับ สามารถเปิดปิดได้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้แล้วก็หน้าจอคือเป็นอย่างนี้ นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับคันนี้คือ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะ เดี๋ยวผมกด Lane Watch ให้ดูเนี่ย อันนี้คือ Honda Lane Watch นะครับนี่คือ Honda Lane Watch นะครับสามารถกดได้โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อม auto brake hold เกียร์ก็เป็นแบบนี้นะ P R N D S เกียร์ low มีให้หมดนะครับ Power Outlet ยู เอส บี อะไรต่างๆมีให้ครบแล้วข้างใน ครบถ้วนนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Power Outlet นะครับ มันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ คือคันนี้นะมัน book service ครบอะนะครับ เพราะฉะนั้นรถเนี่ยตรวจสอบได้นะ รับประกันนะครับ ก็ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ Honda CR-V คันนี้เนาะเผื่อใครสนใจนะครับ อยากได้เป็นเจ้าของก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือห้องเครื่องยนต์ของเขานะ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ Earth Dream Technology iVTEC นะครับ โคตรเดิมโคตรสวยนะครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับครับ ดูครับ เนียนครับ หัวโช้คเดิมครับ เนียนครับนะครับ เนี่ยผมบอกแล้วว่าโครงสร้างมันต้องสวยนะครับ แล้วทุกตรงอย่างทุกอย่างมันจะสวยหมดเลย คือรถมือสองมันจะมีเสน่ห์นะครับ รถเลือกคนคนเลือกรถครับนะ นี่เป็นไงแบตเบิร์ดทุกอย่างเนียนกริบหัวชงหัวโช้คสติกเกอร์ยังอยู่นะครับนะหัวน็อตไม่มีขยับแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Honda CR-V ที่บริษัททอโต้นะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ รถสวยๆ ใสๆ แบบนี้นะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับ เจ็ด ที่นั่ง เอส ยู วี คันนี้ครับ